ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่กันในช่องของ Mailanlalin นะคะ วันนี้ค่ะใหม่จะทำการ unbox กระเป๋านะคะ จากทางแบรนด์ Gaston Luga ค่ะ แต่ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าใบนี้พิเศษมากๆ เพราะเขาทำมาจากหนังแอปเปิลเหลือทิ้งถึง หกสิบสอง ลูกนะคะ หน้าตากล่องมันก็จะมาเป็นแบบลูกแอปเปิลแบบนี้เลยนะ รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่น Limited Edition นะคะ ที่เขาทำมาฉลองวัน Earth Day นั่นเองนะคะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะ มีส่วนลดมาให้เช่นเดิมเลยค่ะ ลดไปเลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เดี๋ยวใหม่จะไปแกะกล่องด้านในให้ดูนะคะ ว่าเราได้รุ่นไหนหน้าตากระเป๋าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ นี่เลยพอแกะออกมาก็จะเป็นรูปแบบหน้าตากระเป๋าก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะให้เลือกถึงสองสี จะมีสีดำแบบนี้ แล้วก็อีกหนึ่งสีก็จะเป็นสีขาวครีม สีก็จะออกแบบขาวๆครีมๆนะคะ ตัวนั้นก็สวยนะ แต่ใหม่เลือกใบนี้มาเพราะว่าสีขาวใหม่กลัวว่าเดี๋ยวใหม่จะแบบเป็นคนซุ่มซ่ามใหม่จะชอบทำเลอะอะไรเงี้ยสำหรับตัวกระเป๋านะคะ เขาก็จะมีถุงผ้าแบบนี้มาให้ด้วยนะ เวลาที่เราไม่ใช้เราจะได้แบบเก็บน้องเข้าไปได้นะคะ จากการพวกฝุ่นละอองต่างๆได้นะคะ แล้วเขาก็จะมีสายนะคะ สองสายแบบนี้มาให้ด้วย ตัวนี้แหละสำคัญมากๆเลย เพราะว่ามันเป็นตัวปรับเปลี่ยนลุคของเราได้ กระเป๋ารุ่นนี้นะคะ สามารถสะพายได้ถึงสามแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสะพายข้าง สะพายไหล่ แล้วก็สะพายหลัง เดี๋ยวใหม่จะลองไปสะพายให้ดูนะคะ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวใหม่จะขอพาไปดูในตัวของด้านในตัวกระเป๋าก่อนเลย ด้านหน้านะคะ ก็จะมีเป็นแบรนด์ของเขาให้เห็นชัดเลยนะคะ แล้วก็มีช่องด้านหน้าด้วยนะคะ ใส่ลิปสติกได้
ที่ปัดแก้มเจลแอลกอฮอล์ใส่แมสได้ด้วยนะคะ ตัวนี้เนาะก็คือใส่ด้านหน้าก็คือสะดวกสบายมากๆเลยนะ
เวลาเราเปิดมานะคะ ก็จะเป็นตัวเหมือนตัวแม่เหล็กอะค่ะ แบบว่าแป๊กอย่างนี้ได้อีกด้วย เปิดเข้ามาด้านในนะคะ ตัวนี้ค่ะก็สามารถปรับขยายตัวกระเป๋าของเราได้นะ ด้านในก็จะเป็นแบบโล่งๆแบบนี้เลยนะ เป็นหนึ่งช่องโล่งๆ แล้วก็มีช่องด้านหลังนะคะ ใส่พวก
การ์ดได้ใส่นามบัตรได้นะคะ หรือว่าใส่กระเป๋าตังค์ใบเล็กๆก็ได้อีกด้วยนะคะ
สำหรับตัวช่องที่โล่งๆอย่างนี้นะ ก็คือสามารถใส่เอกสาร เอ ห้า ได้ กระบอกน้ำเล็กๆได้ ใส่กล้อง ใส่โทรศัพท์มือถือกระเป๋าสตางค์ในใบนี้ก็คือสามารถจุได้เยอะเลยนะ นอกจากนั้นนะคะ ตัวด้านหลังของกระเป๋านะคะ ก็มีช่องลับอีกด้วยค่ะ คือสอดมือเข้าไปแบบได้ลึกเลย ยาวถึงตัวก้นกระเป๋าเลยนะ ใส่ iPhone สิบสอง Pro Max ได้อีกด้วย สำหรับวัสดุตัวกระเป๋าเขาก็บอกว่าเป็นตัวที่ทำมาจากหนังแอปเปิลนะคะ เหลือทิ้งถึง หกสิบสอง ลูกแล้วก็จะมีความแบบผสมผ้าไนลอนด้วยคุณสมบัตินะคะ ก็คือเวลาเราเลอะหรือว่าเราเปื้อนเปื้อนอะไรเงี้ยเราสามารถชุบน้ำแล้วก็เอาผ้าเช็ดก็คือออกแล้ว ต่อไปเดี๋ยวใหม่จะพาแบบไปใส่สายนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วก็คือมันไม่ได้ใส่ยากเลยนะคะ สายสองเส้นเนี่ยนะคะ มันก็จะแบบมาในรูปแบบที่เหมือนกันเลย เราเราแค่แกะตัวหมุดออกมาแบบนี้เนาะเราก็เลื่อนปรับไซส์เราอยากได้ ความยาวความสั้นยังไงก็คือแบบแล้วแต่ในความต้องการของเพื่อนๆได้เลยนะคะ เดี๋ยวใหม่จะใส่สายแบบสะพายหลังนะคะ แล้วก็สะพายไหล่นะคะ ให้ดูเพราะว่าสองตัวนี้ก็คือสามารถใส่เหมือนกันได้เลยเขาก็จะมีห่วงตัวนี้มาให้นี่นะคะ เกี่ยวที่ค่อนข้างแข็งแรงเลยนะคะ ด้านล่างก็เป็นเหมือนกันเลย นี่นะ เราก็แค่แบบเอาตัวสายใส่เข้าไปแบบนี้ เห็นไหมง่ายมาก อีกข้างหนึ่งนะคะ ก็ทำเหมือนกันเลย เอาสายใส่เข้าไปแบบนี้ชึบนี่แค่นี้เองแล้วของตัวด้านล่างนะคะนี่เราก็เอาแค่เอาสายใส่เข้าไปแบบนี้นะคะทำเหมือนกันเลยนี่นะคะ นี่ง่ายมากๆเลย มันก็จะได้อารมณ์แบบประมาณเป้แบบนี้เลยสะพายไหล่ก็สะพายด้านนี้ได้นะคะสำหรับการเกี่ยวตัวนี้นะคะ เราก็ต้องเอาตัวสายอะค่ะ ออกมาก่อนนะ เพื่อที่จะได้เกี่ยวได้นี่นะคะเราแกะไปแล้วเราก็ใส่เข้าไปแบบนี้เลยนะนี่เราก็ทิ้งไว้อย่างนี้ก่อนนะคะ แล้วเราก็ไปทำอีกข้างนึงนี่นะคะเราก็เดี๋ยวใหม่จะเอาอันนี้กับอันนี้มาเชื่อมกัน ก็คือแค่เอาตัวตัวนี้ออกเนาะแล้วเราก็ใส่เข้าไปนะอันนี้ก็คือแบบเราจะเอาแบบไปสะพายข้างกันนะคะ เดี๋ยวใหม่จะไปสะพายทั้งสามแบบให้เพื่อนๆได้ดูกันสำหรับใบนี้นะคะ ถ้าเกิดใครสนใจสามารถเข้าไปช้อปปิ้งกันได้นะคะ ที่ Website นะคะของ Gaston Luga ได้เลย แล้วก็ใช้โค้ดส่วนลดของใหม่นะคะ ที่ใหม่ได้ให้ไว้นะคะ ก็คือลดไปเลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับทาง Gaston Luga นะคะ มีกระเป๋าให้เลือกแบบหลากหลายรูปแบบเลย และที่สำคัญก็ยังมีพวกแบบ accessory ด้วยนะคะ ครั้งนี้นะคะ ใหม่ก็ได้ช็อปมาด้วย ตอนนี้ก็คือทุกคนต้องควรมีเลย เพราะว่ามันก็จะเป็นแบบกระเป๋าผ้าแบบนี้เลยนะ ก็เป็นรุ่นที่แบบใหม่รู้สึกว่าเออมันเอาไปใช้ซื้อของช้อปปิ้งอะไรเงี้ย ก็คือใส่ถุงผ้าใบเนี้ยก็คือจบเลย ด้านในของเขาก็ยังจะมีพวกช่องนี่ใส่การ์ดใส่โทรศัพท์ใส่เอาไว้ในนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะจุของได้เยอะ ตัวแบบหนังสือที่มันมีสไตล์แบบมินิมอลมากๆเลย ก็ลองไปดูกัน นอกจากนี้นะคะ ยังมีใบนี้อีก ยังไม่ได้แกะเลยนี่สำหรับคนที่แบบจะต้องแบบเดินทางต่างๆนะพวกอุปกรณ์ของอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ แล้วตัวผ้าเนี่ยคือมันเป็นหนังที่ค่อนข้างที่จะดีเลยนะคะ มีความทนแน่นอนนะ และช่องด้านในก็คือกว้างนะคะ สามารถใส่พวกอุปกรณ์อาบน้ำต่างๆนะคะ หรือว่าสาวๆอย่างเราใส่พวกเครื่องสำอางก็ได้อีกด้วยนะ ก็เป็นแบบ accessory ที่สามารถหาซื้อได้ใน Website ของ Gaston Luga ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยที่ทุกคนเข้ามารับชมช่องของใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ติดตามใหม่ไว้นะคะ สำหรับวันนี้ใหม่ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ